iyada chanel
ทำทรงอะไรวะเนี่ย
ทรงอะไรดีบอกลุง
ฮะ ให้ลูกทำให้ไหมทรงกะลาครอบ
สวัสดีค่ะก่อน
แล้วของขวัญนะ
สวัสดีค่ะ
ญาดาวันนี้
ของขวัญอยู่ไหน
อยู่ในท้ายรถ
ใส่ท้ายรถแล้วเหรอ
นี่ไงอยู่กับตรงลูกนะญาดาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไปไหน
ไปงานรับบัณฑิตน้อย
ฮะ
ไปงานรับบัณฑิตน้อย
ของใคร
ของหนู
จบแล้ว จบอนุบาลอะไรคะ
อนุบาล 3
แล้วจะไปเป็นพี่ปออะไร
พี่ป.1
อีสวยไหมวันนี้ สวย สวยที่สุดละลูกแม่ ญาดา ญาดา ร้อนไหม ไม่ร้อนหรอ ระวังเปื้อนนะลูก ญาดา ถ่ายรูปกันไหม ฮะ ถ่ายกับพ่อจ๋าก่อน โอเคค่ะ เอามา พ่อมา
ไป ไปกับพ่อก่อน
ยังไม่ได้หัวลูกเนี่ยนะ นี่นะ
ขยับไปสิลูก ขยับไป ขยับไปอีกครับ ขยับไปอีก ขยับไปอีก ขยับไปอีก
พ่อจ้าไปถ่ายกับเพื่อนก่อน
จ้า
ไม่คุยกันอ่ะ หันหน้า หันหน้า มาลูกมา อ่ะ ปั๊บ เย้ เห็นหน้าไหมเนี่ย เอาเย้ดังๆหน่อย ให้มันมีพลังเลยลูก หนึ่ง สอง สาม เย้ อ่ะไปจะใครอยากไปถ่ายรถบัสไปเลยไปลูกไป
บาดเจ็บ
เอ
ยังไม่ได้ถ่าย
ใครลูก เชลซีเอ้า
อ่ะปะ น้อยกับเอพีมาน้อยอะน้อยเนี่ยน้อยไม่ถ่ายกับองุ่นเลย กับยาดาเลย อ่ะเข้ามาลูกเข้ามา
พี่ดาถือเอียง
แบ่งกันกินนะ
ใช่ค่ะแบ่งกันกิน
ถ้าเกิดมีขวดก็แบ่งกันกินขวดเทใส่แก้ว
ค่ะ
เดี๋ยวติดที่ปากกัน
<laughs>
ติดที่ปากกัน
หันหน้ามาหน่อยค่ะพอใจหันหน้ามา อย่าดังเงยหน้าขึ้นลูก นันทิชาแจ่มจันทร์ อัยดา ณัฐพรอินอิน ทินยดาเมืองหงส์มิ้นลูก น้ำมนต์ชนกเดินถอยหลังค่ะ หนูขยับไปตรงเส้นนะลูกจะได้ตรงๆเหยียบเส้นไว้ลูกมาเหยียบเส้นไว้ค่ะ เหยียบเส้นไว้นะ เหลือยาดา ไอเหลือไอเนย่า เหลือหนึ่งคนฝากดอกไม้ฝากเงินไว้กับผู้ปกครองก่อนนะคะลูกเดี๋ยวเราจะเข้าหอประชุมแล้วนะ
ยาดา
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะช่วยพัฒนาผู้เรียนทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมจิตใจแล้วก็สติปัญญา เพื่อที่จะมีความพร้อมในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อที่จะก้าวสู่ในระดับชั้นประถมศึกษาในลำดับต่อไปค่ะ
เด็กหญิงอัยยาดา ด่านทิพารัตน์
สวย มาที่นางงาม
เด็กหญิงณัฐพร อินอิน
เชิญคุณครู
เย้ เย้ลูก เย้
แม่มาแม่มาคุมเสาไว้ อันไหนบ้างหยิบออกอันไหนบ้างหยิบออก
เดี๋ยวเชิญให้น้องอยู่กับคุณแม่ถ่ายรูปได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูไปรออยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวรออยู่ห้องอนุบาลรอเปลี่ยนชุด
ยิ้มนะ ยิ้มนะ ยิ้ม หันหน้ามาเข้ามา ก้มลงมายิ้ม